นี่ รู้จัก รู้ รู้จักบัวเปล่า ไอ้บัวคนเดิมอะ
อันเดิมก็เคยเห็นอยู่ในไลฟ์สด
ไม่ใช่ เขาชอบเข้ามาไง จะได้บอกว่า นี่คุณบูด เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อน
เห็นอยู่จ้ะ
อ๋อ ดีไหม ดีไหม ตอนนี้ก็ไม่ค่อยแข็งแรง มือ ขา ขาไม่หาย เซิร์ฟ นี่ไง นี่ไง บัว บัว หวัดดีจ้ะบัว บัวรู้ไหมนี่ใคร นี่ใคร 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 รู้เปล่า
กลับกล้องก็ได้พี่
<laughs> นี่มาเดินชายทะเลหัวหิน คุณบุตรจ้า
แบบนี้
คุณบุตรมาเที่ยว
เป็นเป็น
บุตรแฟมิลี่
แบบนี้ บุตรีไง
ไปไปตามที่พิมพ์มาแล้ว
บุตรีบุตรี
บุตรี บุตรีแฟมิลี่ค่ะ
จ้ะ พาเที่ยวทะเล พี่วันพาเที่ยวทะเลทะเล
เดี๋ยวเที่ยวทะเล วันนี้ทะเลน้ำแห้งไปถึงนู่นน่ะ ใช่
เล่นเพลินเลยวิ่ง
อ่า สวัสดีอีกหนึ่งท่านที่เข้ามาค่ะ จะเดิน เดินได้อยู่
นี่มันจริงมันแข็งมันไอ้นี่ไงมันไม่เปียก
แต่นะ เออ
มันแข็งไง
แข็งจริงๆเลย อ่า พามาเที่ยวทะเล เมื่อเช้าพาไปวัด วันนี้พามาเที่ยวทะเล มันไม่ค่อยมีคนคุยเลย ไม่มันเลยอะ <laughs> มีแต่คนดูไม่มีคนคุย สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมนะคะ นี่พามาเที่ยวทะเลหัวหินค่ะ นี่มีคนขี่ม้าด้วย มีคนขี่ม้าด้วย วันนี้เดินออกมาได้กลาง กลางนี่เลยอะ เดินออกมาไกลหาดมากเลย เดินออกมาไกลหาดมากเพราะน้ำ น้ำแห้ง น้ำแห้ง อันนี้ดูพระอาทิตย์ไปก่อน โอ้ วันนี้ได้เดินไกลมากเลย
อ๋อ
ปกติพี่ก็ได้เดินแค่ริมนั้นน่ะ
เออมันไม่ได้เดินเยอะ
น้ำมัน น้ำมันจะขึ้นไปถึงตรงนู้นเลย
ใส่ข้างเลนแบบว่า
ใช่
น้ำมาแล้วอะ
อ่า
ฝั่งนู้นมีอะมีเจ็ตสกีแข่งกันวันที่หกวันที่เจ็ด
อ๋อเหรอ เสาร์ แต่ให้พี่ลงพี่ไม่กล้าลง
บ้านหนูก็ยังไม่ลงเลย
เนาะ ไม่กล้าลงเขาบอกวันที่หกที่เจ็ดจะมีแข่งเจ็ตสกี มาลองดู
เมื่อวานก่อนไปมา
อ่า
วันนี้ต้องเตรียม ไอ้นี่ไง กั้นไว้ไม่ให้
มากเลย ถ้าเกิดจะนั่นก็เดินกลับได้นะเดิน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 ถึงเลยนะเนี่ย
หนูต้องข้ามทางรถไฟนะพี่
เอาเหรอ
ต้องข้ามทางรถไฟไป
ตอนนั้นน่ะพี่ยังเคยเดินจากตรงนี้นะไปนู่นไปนู่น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 
อ่ะ
ลิบเลยอ่ะ
มันมีเอ่อมันจะมีช่องระหว่าง ทางไอ
ทางขึ้น
สถานีรถไฟไอ้นี่อยู่ทับสแกอะไอ
อ๋อเหรอ
หนองแกหนองแกรถไฟหนองแก
อ๋อเหรอเหรอ
ไอหลังโรง
โอ้ยมันไม่ได้แล้วมันไกลเกิน
หลังโรง <chuckles> หลังโรงแรมหลังโรงแรมมันเป็นสถานีรถไฟหนองแกไง
สวัสดีค่ะคุณนิตยา สวัสดีค่ะ อยู่ที่ไหน
โอ้
อะไรอ่ะอะไรอ่ะเขาเขียนว่าอะไรอ่ะพี่มองไม่เห็นอยู่ที่ไหน
เห็นแล้วคิดถึงบ้านเลยครับ
ลมแรงจัง อ๋ออยู่ที่ริมริมทะเลหัวหินค่ะริมชายหาดหัวหิน
ที่ไหนแรงจัง
ต้องเรียกริมทะเลนะเพราะมันเป็นทะเลเลยเนี่ย ลมแรงมากเลย สวัสดีค่ะ ใครอ่ะพี่มอง
หัวหิน
คุณธนิตเหรอ
อันนี้
คุณธนิต
อ๋อคนดูเยอะนะเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณนิตยา
สิบเก้าคน
เมื่อกี้แปดสิบเอ็ด เขาคงเห็นอยู่วิว
<chuckles> ไม่ไม่คุยไม่คุยสักที
ไม่คุยไม่คุย <laughs> อยู่ริมทะเลวันนี้ทะเลน้ำลงเยอะมากเลยได้เดินไกลเลยแล้วลมบินเห็นลมบินไหม ลมบิน นั่นเดินตามผู้นำ
หนาว
เขาพาไปไหนเขาพาเดินตาม
ผู้นำ
ผู้นำ
ผู้นำไม่หลงทาง
พาคุณบุตรพาคุณบุตรมาเดินเล่นคุณบุตรมาจากเยอรมัน อาจารย์น่ะหายไปไหนล่ะ มาพักผ่อน
พักผ่อน
มาพักผ่อนค่ะ ตอนเช้าเราไปวัดกันไงตอนนี้ตอนนี้เราก็มาเดินทะเล
ออกกำลังกาย
แรงมาก ไปที่สวนหลวง สิบเก้า
เก้าไร่
สิบเก้าไร่สิครับอยู่ตรงไหน
รู้ไม่รู้
อ่ะคนคนอยู่ทางไกลอะรู้ว่าพี่ พี่คนคนที่นี่นะพี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เออ
เลย
ไปตรงที่โรงเรียนวังไกลกังวลนะทางนู้นนะ
อ๋อเหรอเหรอ
จะเข้าซอยไปทางนู้นเมื่อวาน
เพราะพี่อยู่กรุงเทพเป็นส่วนใหญ่
เมื่อวานก่อนนั้นน้องน้องสาวพาไปวันนี้
อืม ตอนเขามาเหรอ
อืม
สิบเก้าไร่ขนาดราชภัฏยังไม่ได้ แฟนพี่ไม่กล้าเข้าไป
กว้างมาก
แฟนพี่บอกว่าอะไรรู้เปล่าเข้าไปทำไมมองตรงนี้ก็เห็น <chuckles>
เอาไปถ่ายรูปสวยอ่านตรงนั้นตรงนั้นสวยงาม
เขาบอกมองมองตรงนี้ก็เห็นแล้ว
อืม
เออ
สวยอ่ะ
เออดีมีคนเข้ามาคุยก็สนุกหน่อย <chuckles>
<laughs>
มีแต่คนดูไม่มีคนคุย
มีแต่คนดูไม่มีคนคุยใช่ไหม
แต่เราก็มองไม่เห็นเขาเขียนว่าอะไรนะผมอยู่
ผมอยู่ทางขวาของพี่
ทางขวาของพี่ครับ
ครับลองหันไปดู
ลองหันไปดูไหนวะ
ขวาไหน <laughs> มีแต่กำแพงอ่ะ
ไหนอะ หลอกอะ หลอกหลอกหลอกแล้วรู้เหรอพี่อยู่ตรงไหนของหัวหิน ชายทะเลตรงไหน
เห็นแกจำได้เหรอแล้วอยู่หัวหินนะ หลอกกันเนี่ย
หลอกแน่ๆเลย เราไม่เชื่อหรอกแต่เราก็มองดู <chuckles>
ตัวเชื่อมันไม่ได้
เราไม่เชื่อหรอกแต่เราก็มองดูว่าอยู่ตรงไหน
มันเดินไม่ยอม
อืม
ค่ะพอลูก โอ้ กิโลเหมือนกันนะเนี่ย
เออ ออกกำลังกาย
ใช่ มันเดินออกตรงนี้ได้เลย
ออกกำลังกาย ช่องพี่วันคนดูเยอะกว่าช่องเฮียเด <laughs> เออเนี่ยก็อาจารย์เราชอบทิ้งกล้อง ชอบทิ้งกล้อง
อยากจับก็
บอกไม่เชื่อ ก็ไปนอน ไถตูดช้าง <chuckles>
เขาขายให้ดูแล้วก็ไปนอน
นี่คุณคุณบุตรนี่ก็ถูกรางวัลที่สามด้วยนะ เมื่อ โชคดีเอาปีที่แล้วเราโชคดีนะ เรายังไม่เคยถูก อ๋อเหรอเสียดาย <chuckles>
โอ้ยทำไม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ทำไมไม่ให้ถูก
คุณคนนี้ไปวนกลับวนสวนทาง วนสวนทางแล้วไปซื้อใหม่ <chuckles>
เมื่อเดือนเออครบปีเมื่อเดือนตุลาไง
อ่า
อุ้ย หนึ่ง หนูซื้อหนึ่งเออซื้อ
กรี๊ดเลยเสร็จกรี๊ดเลยเสร็จ
กรีดเลยจะเป็นลม
จะเป็น <chuckles> เกือบถูกรางวัลที่หนึ่ง อ้าวไอ้นี่ไอ้นี่เหรอ ไอ้ที่ เนี่ยที่เขาไป มันเหนียวแล้วว่ะ
พี่
เหนียวอะ เนี่ยเหนียวจริง ๆ เลยอะ
เหนียวเนี่ยหนูก็เหนียวหนึบเลยนะ
อ้าวก็หลุมทะเลก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
อืม
หัวมันอยู่ทางขวา
ผมอยู่ทางขวา <chuckles>
แถวศาลเจ้าใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ได้อยู่ศาลเจ้า มีคนใน คนหัวหินเขาอำ เขาบอกว่า หันไปดูข้างขวาสิ ฉันก็ดู <chuckles> ในไลฟ์สด
ไม่มีใครมีกำเจอกำแพง <chuckles>
<chuckles> เจอแต่กำแพง อา
อืม
เดินแถวนี้อาจจะโชคดีเจอนายกนะ
ก็ นายกเขาไม่ได้อยู่นี่ เขาอยู่
มีบ้านพัก
อา เขาอยู่ เขาอยู่เชียงใหม่
ตอนนี้อยู่เชียงใหม่ใช่ไหม <chuckles>
อืม เชียงใหม่ เชียงใหม่ ไม่ใช่ศาลเจ้า อยู่นี่ทะเลหัวหินนะ
ทะเล คนเยอะไหม
ไม่ใช่ศาลเจ้า
โอ้
นี่ทะเลจริง ๆ นี่ นี่ไม่ใช่เอากล้องอีกกล้องหนึ่งมาส่องใส่กันแบบอาจารย์นะ <laughs> นี่ของจริง
ของจริงเออ
<chuckles> อาจารย์ชอบเอากล้อง สอง อันมาส่องกัน
<chuckles>
<laughs>
ของจริงฮะ
เออ น้องมีตังค์ อืม น้องมีตังค์ ก็คือบัว
หัว
บัวนี่เขาก็เลขเขาดีนะ แต่ว่าเขาจะ
เจ็ดแปดเก้า
เขาจะ ล เบี่ยงไปเบี่ยงมาอยู่เรื่อยอะ เลขเขาอะ เลี้ยวไปทาง <laughs>
อืม
บัวกับพิมเขาจะคู่หูกันเรื่องนี้ ฮานอยฮานอย
เห็นเห็นเห็นคุยกันแล้ว
นั่นแหละ
ถูกไหมถูก
แต่พิมก็ถูกบ่อย
เออ
นี่ม้า
ซื้อไม่เป็นไงพี่ <chuckles> ต้องเข้าไปในเว็บ
ใช่ ต้องโหลดแอป
อืมน้องจะโหลดให้มันไม่มีไอ้ไม่มีสัญญาณวันนั้นโหลดไม่ได้เลย
อืม
วันที่หนึ่งโหลดไม่ได้เลย
เดินกลับ แล้วเดี๋ยวน้องเขาจะได้กลับไปหาครอบครัวเขา เดี๋ยวมันจะมืดเสีย
ไม่รถแท็กซี่ก็มีรถไอ้ไปทางนี้ก็มีรถอะไรรถไอ้นี่
แถว ลูกเขาน่ารักน่ารัก <chuckles> ลูกครึ่งอะนะ น่ารัก <chuckles>
อากาศที่เยอรมันกับที่นี่นะ
เขาเขาเขาไม่ค่อยกินอาหารไทยสามคนพ่อลูก
อยู่เบอร์ลินเปล่า?
แล้วหนูอยู่เอ่อเอ่อมึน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 สเตอร์
พี่เคยไปขาย โอท็อป ที่เบอร์ลินครั้งหนึ่ง
อ๋อไกลอยู่
ศูนย์ ศูนย์ องศา หนาวมาก <laughs>
หนาวพี่ช่วงนี้กำลังเข้าหน้าร้อนละดอกไม้กำลังผลิสวยเลย
แล้วพี่ก็ไปอยู่บ้านพัก พักท่านทูต
อืม
เขาต้อนรับไง เพราะว่าเราเป็นหน่วยราชการไป
ใช่
เขาก็ให้ไปพัก
หนูอยู่ หนูห่างจากเบอร์ลินประมาณขับรถประมาณห้าชั่วโมง
โอ้โฮ มันก็เหมือนเมืองไทย อย่างเชียงใหม่
จ้ะ
อย่างเงี้ยเนาะ
จ้ะห้าชั่วโมงหกชั่วโมงอยู่ นั่นอยู่ ไกลอยู่
อาเที่ยวเสร็จแล้ว
อย่าว่างั้นอย่างงี้เลย หนูไปอยู่ตั้งเป็น สิบ ยี่ เกือบ ยี่สิบ ปี หนูยังไม่ได้ไป เคยไปเบอร์ลินเลย
เหรอ
<chuckles>
พี่ก็ว่าไม่เห็นมีอะไรนะ เพราะว่าหรือเราไม่ได้เที่ยวก็ไม่รู้ไปไม่เป็น
ไม่ได้เที่ยว ไป หนูยังไม่เคยไปเลย
ไปไม่เป็น ไปถึงก็ต้องเข้าไปอยู่ในนั้น แต่แอบไปเที่ยว เพราะว่าเขาไม่ให้ออก
อืม
เขาให้ไปขายของ แต่ชอบหนีเที่ยว
อือ อือฮึ
เออ แล้วมีคน
แล้วหนูจะไป จะ ส่วนมากจะไป Frankfurt ไปทำพาสปอร์ต พาสปอร์ต อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
สถานทูตที่ Frankfurt
หนี อ๋อ ไปบอกสิ ไปบอกว่า "อาจารย์ พี่วันไลฟ์สด" คุณนิตยาไปบอกเลย "อาจารย์
<chuckles>
พี่วันไลฟ์สด แล้วมีคุณบุตรอยู่ด้วย" แกจะให้แกเข้ามาดูไง จะได้ให้คุณบุตรทักทายแกด้วย หรือว่าแกทิ้งกล้อง
กล้องไม่นอน <chuckles>
ใส่ทิ้งกล้องแน่เลย เออ ช่องเราคนก็จะหมดแล้ว คนไปหมดแล้ว
ก็ไปมาแล้ว เที่ยวทะเลกัน <chuckles>
เที่ยวทะเลเสร็จแล้ว เขาจะ เขาก็หนีไปแล้ว แล้วอาจารย์เขาทิ้งกล้องหรือเปล่า คุณ คุณนิตยา อาจารย์ทิ้งกล้องไหม? หรือว่า หรือว่าเขาไลฟ์สดพูดอยู่ เดี๋ยวลองดูเผื่ออาจารย์เข้ามา จะได้ทักทาย สวัสดีค่ะ แม่เอง เอาแม่เองเข้ามาแล้ว ไม่มีคน อ๋อ ไม่มีคนใน ในช่อง
ไม่มีคน <chuckles>
แม่เองรู้จักไหมคุณบุตร รู้จักไหม?
ก็อยู่ในช่องนั่นแหละเออ
อาอยู่ในนั้น
ในช่อง
นี่แม่เอง พาคุณบุตรมาเดินทะเลค่ะ คุณบุตรมาจากเยอรมัน
เข้า เข้าไปอยู่ เข้าไปฟัง ไปดูอยู่
อืม
ไอ้ช่วงหลัง ๆ หนูก็ทำงานไง เลยไม่ค่อยได้นี่ นอกจากไปฟังไลฟ์สดทีหลังไปฟังย้อนหลังไง
อา มันของ ของพี่แกไม่ ไม่เด้งนะ
อืม
ไม่เด้ง
บางทีมันก็ไม่เด้ง หนูต้องออก
ไม่เพราะ
ออกใหม่แล้วก็เข้าใหม่
เพราะช่องแก แกโดนปิดกั้นไง แกไปตั้งแอดมินเต็มช่อง พี่เลยบอกว่า "อย่าตั้งพี่เป็นแอดมินไม่ต้อง ตั้ง"
<chuckles>
เดี๋ยว
บางทีพอ
เดี๋ยวให้มันเหลือดำๆ
เมื่อ
ไว้มั่งเหอะ
ทีเมื่อเช้านี่แหละ เปิดไป เอ๊ะ ดูแวบ ๆ อ้าว อาจารย์ไลฟ์ก็เลยเข้าไปดูไงเมื่อเช้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะคุณแม่เองสวัสดีคุณบุตร
สวัสดีค่ะ
อาเอาหน้าไปดูหน่อย
สวัสดีค่ะ ดำเลยหมดแล้วเนี่ย <chuckles>
<chuckles> ทิ้งกล้อง นั่นไง
อือฮึ
ไลฟ์ยันหว่าง อ๋อ
ค่ะ ยังค่ะ
ไลฟ์ยันหว่าง
ดำหมดแล้ว
ไม่ดำหรอก ผิวสวย ผิวสีแทนเลยแหละ
อืม
ผิวมันเลยอะ ผิวสีแทน
เหนียวอะสิ <chuckles>
<chuckles> มาหัวหินค่ะ เมื่อเช้าไปหลวงปู่ทวด แล้วนี่ก็เลยมา มา มาแวะที่โรงแรม
มีบุญสัมพันธ์ได้มาเจอพี่
เออ
วันพอดี
มาแวะโรงแรม มานอนที่โรงแรมพี่ชาย แล้วก็หลังโรงแรมมันเดินลงทะเลได้ไง ก็เลยเดินลงทะเลมา มาเที่ยว แล้วพอดีคุณบุตรเขาอยู่หัวหิน ก็เลยชวนเขามาเดินด้วยกัน ชอบชอบเนี่ยแม่เองบอกชอบผิว ผิวสวยจริงๆ
<laughs>
ผิวเขาสวย ผิวเขาแบบ
ดำปี๋เลย
คล้ำคล้ำแบบสีน้ำผึ้งอ่ะ
หน้าดำดำหมดแล้วเนี่ย <chuckles>
แล้วมันแล้วมันมันอ่ะ แล้วเขาไปดัดผมมาสวยใช่แหละ ผมเขาดัดดีมากเลยอ่ะ
ฟูเลย
เออ อิจฉาเลยล่ะ ผมเขาอ่ะ
เป็นฝรั่ง <chuckles>
คือคนผมบางๆไปดัดออกมาอย่างเงี้ยแล้วสวยมากเลย เนี่ยอ่ะให้ดูผม เนี่ยดูสิ แบบมันเป็นเกลียวเล็กๆอ่ะ น่ารัก
ฟูเลย <chuckles>
อ่ะ เพื่อนๆหายไปหมดแล้วเหลือสิบคนเอง
อ๋อ แล้วก็ขึ้น พาขึ้น
เดี๋ยวขึ้นข้างบนละ
แล้วก็จะวางลงแล้วใช่ไหม?
แล้วก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะ
อือฮึ
สวัสดีนะคะทุกคนลงไลฟ์ก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนหมดแล้วเพื่อนหมด
อืม วันหนึ่งไลฟ์เป็นหนึ่ง
อ่ะแม่เองเขายังคุยอยู่เดี๋ยวก่อน
<chuckles>
แม่เองผิวขาว แต่ตกกะค่ะ
<chuckles>
อ้าวแม่เองก็เป็นผิวฝรั่งไงจ้าเธอ
<chuckles>
ผิวฝรั่งอ่ะ อืม อ่านั้นลงไลฟ์ก่อนนะ
ขึ้นแล้ว ขึ้นบันไดแล้ว <chuckles>
เดี๋ยวค่อยใหม่ ขึ้นบันไดแล้ว ไม่มีอะไรดูละ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มีคนโทรมา